ทีวีจอเหนือ บทพิสูจน์การมีส่วนร่วม ทีวี Thai ทีวีสาธารณะ
ช่วงท้องถิ่นสนทนาในวันนี้ คุณเวนไตชัยวงศ์จะพาท่านผู้ชมไปร่วมพูดคุยกับคณะทำงาน และบุคคลที่เกี่ยวข้องที่มีส่วนผลักดันจนทำให้เกิดทีวีจอเหนือในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงท้องถิ่นสนทนาวันนี้นะครับผมอยู่ที่โฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ที่เรามาที่นี่นะครับก็เพราะว่าที่นี่นั้นมีที่มาที่ไปเพราะก่อนที่จะมีทีวีจอเหนือขึ้นมานั้นนะครับที่นี่เป็นสถานที่ที่มีการพูดคุยกันนะครับมีข้อตกลงกันว่าจะมีทีวีจอเหนือขึ้นมาแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับผู้ที่ทำให้มีทีวีจอเหนือขึ้นมานะครับเราไปฟังความคิดเห็นของชาวบ้านนะครับว่าพวกเขาต้องการให้มีอะไรในทีวีจอเหนือครับ
ก็น่าจะมาอยู่กับชาวบ้านส่วนนักว่าอย่างที่มันวิถีชีวิตของชาวบ้านเนี่ยมันมันมันเป็นอย่างไรบ้างถึงวันนี้เนาะทุกความทุกข์ลำบากความยากมันเป็นอย่างไรบ้างในด้านการเกษตรก็ดีในด้านไอ้ความรู้ข่าวสารอย่างต่างๆน่ะน่าจะเอาสิ่งที่มันดีๆที่ชาวบ้านอยากจะเรียนรู้
เปิดโลกทัศน์ให้ ทั่ว ภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศได้รู้ว่าทางเหนือเนี่ยมีอะไรมั่ง ครับ
นำเสนอเกี่ยวกับภาพเกี่ยวกับของภาคเหนือตัวเองครับอย่างเวลาพื้นที่ไหนมีกิจกรรมอยากให้ทีวีเปิ้นลงไปทำข่าวให้มันอย่างให้เพื่อนบ้านเพื่อนต่างแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอได้หันนะครับ
อ๋อที่ที่ว่าดีก็คือว่าการชชาวบ้านหรือว่า คนทั่วๆไปมีโอกาสได้นำเสนอนำเสนอตรงนี้ครับแต่ละคนจะนำเสนอไม่เหมือนกันครับ
คาดหวังว่า ทีวีในส่วนนี้เจ้าเจ้าบ้านจะได้เข้ามามีส่วนร่วม กับทีวีอย่างเต็มที่เจ้าแล้วก็ได้นำเสนอ ผ่านสื่อกระแสหลักที่ช่องอื่นๆเนี่ยบ่ค่อยมีกันแต่ว่าที่เนี่ยช่องเนี้ยเขา
ครับกลับมาในช่วงท้องถิ่นสนทนากันต่อนะครับวันนี้คุณอัชราวดีบัวคลี่นะครับมาเป็นพิธีกรร่วมกับผมนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเวนไตสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะวันนี้เรามีผู้ร่วมรายการของเราเนี่ยเป็นเครือข่ายที่มาร่วมกันผลักดันทีวีจอเหนือให้เกิดขึ้นมามากมายเลยค่ะ
ครับ
ขออนุญาตแนะนำนะคะ ท่านแรกค่ะคุณสุเรียนวงเปงมาจากจังหวัดน่านค่ะเป็นเครือข่ายนักข่าวพลเมืองของเราค่ะ
ครับ
ท่านต่อไปนะคะอาจารย์ภัทราบุรารักษ์ค่ะหรือว่าอาจารย์แนนค่ะมาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพะเยาค่ะก็เป็นคณะทำงานนำร่องของทางเครือข่ายนะคะแล้วก็ร่วมผลักดันร่วมลงมือผลิตกันด้วยค่ะ
ครับ ครับแต่ท่านที่สามครับ
ท่านต่อ ค่ะท่านต่อไป คุณลุงมนูนไทยนุรักษ์ค่ะจากองค์กรชุมชนเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งก็เป็นคณะทำงานด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่สี่นะครับคุณวิวัฒน์ชัยสมคำนะครับเป็นหัวหน้าศูนย์ข่าวทีวีไทยภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะท่านต่อไปนะคะคุณนันทาเบญจศิรารักษ์ค่ะหรือว่าพี่เปิ้ลค่ะจากสำนักข่าวประชาธรรมซึ่งก็มาร่วมเป็นคณะทำงานผลักดันทีวีจอเหนือด้วยค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะผู้อาวุโสค่ะพี่ชัชวาลทองดีเลิศค่ะจากโรงเรียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนาค่ะ ค่ะ
และท่านสุดท้าย
ค่ะคุณสมเกียรติจันทรศรีมาค่ะผู้อำนวยการสำนักเครือข่ายสื่อสาธารณะของทีวีไทยค่ะ
ครับวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับผู้ที่มีส่วนผลักดันนะครับทำให้เกิดทีวีจอเหนือขึ้นมานะครับเริ่มแรกจาก พี่ชัชวาลก่อนใช่ไหมครับคือพี่ชัชวาลนี้จะเข้าร่วมในเรื่องของการเสวนาการประชุมในที่ต่างๆครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตั้งแต่ครั้งแรกที่ก่อกำเนิดไม่เฉพาะทีวีจอเหนือนะคะตั้งแต่เกิดทีวีไทยทีวีสาธารณะขึ้นมา
ครับ
แล้วก็มีนโยบายมีความคิดที่ว่าเราจะต้องร่วมคิดร่วมสร้างกันทั่วทั้งภูมิภาคและทุกคนเป็นเจ้าของทีวีไทยพี่ชัชวาลในส่วนของภาคเหนือก็มีส่วนร่วมตั้งแต่
ครับ
ตรงนั้นเลยนะคะจนกระทั่งถึงวันนี้นะคะระยะทางตั้งแต่ครั้งนั้นจนถึงครั้งนี้และกำลังจะมีทีวีจอเหนือขึ้นมาแล้วเนี่ยในความคิดของพี่ชาติคิดว่าเส้นทางตรงนี้เนี่ยค่ะมันก่อกำเนิดแล้วมันสร้างความฝันอะไรให้กับสื่อสาธารณะกันบ้างค่ะ
ครับก็ ในช่วงที่ผมผมจำได้ว่าปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นมีคณะ กรรมการนโยบายชุดก่อตั้งนะมีที่มี ท่านอาจารย์แก้วสรรอธิโพนะครับ ก็มาจัดเวทีระดมความเห็นนะครับโดยเชิญพี่น้องประชาชนจากทั่วภาคเหนือเลยจากทุกกลุ่มเลยนะมาร่วมกันแสดงความคิดเห็น ส่วนใหญ่ทุกคนก็ดีใจนะครับที่ที่เกิด ทีวีสาธารณะในประเทศไทยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญมากนะทุกคนก็สนใจแล้วก็อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ
ครับ
เราพวกเราก็ฝันนะครับว่าเราอยากจะเห็น คนทุกกลุ่ม นะในภูมิภาค ได้มีพื้นที่ในการแสดงความเห็น ต่อมาก็เริ่มมีการพูดคุยกันจริงจังมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะนะฮะ ได้มีการคุยที่นี่แหละนะฮะที่โรงเรียนสืบสานของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
ว่า จะมีจอเหนือเกิดขึ้นช่วงนั้นคุณ เทพชัยก็มาด้วยนะครับก็มาประกาศที่นี่แหละว่าเออเราจะมีทีวีจอเหนือนะฮะ
ครับ
เราน่าจะมีความพร้อมแล้วล่ะ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการบอร์ดที่ ที่ ให้เกิด ทีวีจอเหนือขึ้นเราถือว่าเป็นของเรา
ครับ
ถ้าเราอาศัยได้เป็นมุมมุมอับที่แต่ไหนแต่ไรมาคือไม่มีใครสังคมไม่ไม่ไม่ค่อยได้มองเห็นใช่ไหมครับไม่ว่ากรณีเกิดกรณีกระทบกระทั่งกับหน่วยงานหรือว่าข้อพิพาทอะไรต่างๆก็ส่วนมากก็จะจะโดนดองไว้หรือว่าจะเงียบไว้แต่คิดว่าต่อไปนี้ในเมื่อเรามีจอเหนือนี้ เราไม่ใช่รับข่าวสารด้านเดียวนะครับเราเป็นผู้ให้ข่าวสารบ้างครับก็
ครับ
ค่ะ
เป็นโอกาสดีของกลุ่มชุมชนเมืองคนจนเมืองครับ
แล้วในส่วนของพี่นันทานะครับก็ได้ร่วมประชุมต่างๆด้วยใช่ไหมครับคิดว่าถ้ามี ทีวีจอเหนือขึ้นมามันจะมีอะไรเกิดขึ้นในสังคมมีอะไรที่ดีเกิดขึ้นในสังคม
ก็จริงๆคือตัวเองนี่ได้มีส่วนร่วมในแง่ของการเข้ามาเป็นคณะทำงานของไอ ทีวีจอเหนือตั้งแต่เริ่มต้นนะคะคิดว่าจริงๆในในช่วงที่เข้าไปร่วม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 เป็นคณะทำงานเนี่ยก็ได้พบ อย่างหนึ่งว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเออมันมีข่าวสารของภาคประชาชนหรือข่าวสารของท้องถิ่นไปปรากฏบนหน้าจอเท่านั้นแต่ว่ามันมี มันมีในระหว่างกระบวนการมีส่วนร่วมเนี่ยมันมีเอ่อการ เขาเรียกอะไรเป็นการทำงานร่วมกันของหลายฝ่ายเพราะแต่เดิมเนี่ยการทำงานสื่อสื่อสาธารณะหรือว่าสื่อสารมวลชนในในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้าถ้าเป็นสื่อก็เป็นสื่อเป็นเรื่องของสื่อสื่อมวลชนอาชีพใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนจากการที่เอ่อเป็นการทำสื่อระหว่างเอ่อภาคประชาสังคมภาคองค์กรชาวบ้านองค์กรท้องถิ่นที่อยู่ติดกับปัญหาในท้องถิ่นร่วมกันแล้วก็เอ่อมาทำงานร่วมกับเอ่อสื่อสื่อมวลชนกระแสหลักอะไรแบบนี้ค่ะก็คิดว่ามันเป็นมิติใหม่
ค่ะ
พี่สุเรียนเองเป็นนักข่าวพลเมืองด้วยใช่ไหมครับ
ครับเป็นนักข่าวพลเมืองของ
เป็นคณะทำงานนำร่องด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็เป็นนักข่าวพลเมือง
ครับ
ครับพอมีจอเหนือขึ้นมานะครับคิดว่านักข่าวพลเมืองโอเคนอกจากครับที่ผ่านมาก็คือเราเสนอในช่วงของข่าวทุ่ม
ค่ะ
นะครับแล้วทีนี้พอมีจอเหนือขึ้นมาคิดว่านักข่าวพลเมืองจะ ได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการทำมากกว่าเดิมไหมครับ
คือเดิมทีก็ทำทำส่งไปตี ทีวีจอกลางเนาะถึงมันจะห้องจะได้ห้องจะห้องห้องจอกลางก็แล้วกันนะครับว่าได้ทำข่าวของเจ้าบ้านนะครับเดิมทีการที่เจ้าบ้านจะทำข่าวมันเป็นเรื่องที่ยากมาก เจนได้ที่เขาบอกเนี่ยให้แต่แต่เขาไม่มีโอกาสออกทีวีอย่างเมืองน่านเนี่ยนะครับถ้าเจนได้เขาบอกปิดถนนเขาบอกเป็นข่าว เขายังอู้เล่นสักวันเขาจะปิดน้ำนานให้เป็นข่าวอยู่นะครับแต่พอดีทีวีไทยทำทีพวกกับมือเหมือนกับว่าเปิดโอกาสให้เขาได้เข้าใจเขาใจจ่องทางตรงนี้
ครับ
ถึงแม้จะมีในรัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นเป็นของสาธารณะแต่เขาก็บ่มีโอกาสเอาไปใจพอเปิดช่องทางที่ปุ๊บเขาก็เลยเข้าไปใจใจตรงนี้ก็คือมันมันเป็นสิ่งที่เป็นห้องปรากฏการณ์ใหม่เนาะ
ครับ
มาเจ้าเขาไปเกี่ยวข้าวด้วยกัน มาตอนเขาไปกินข้าวด้วยกันเบิดแมลงออกทีวีอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ทันสมัยแล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกใหม่มาก
อือฮึ
และเป็นเรื่องของเขานะครับเดิมทีก็เป็นเรื่องของไผ่บ่ฮู้นะครับมาคือเขาพอเขา เขากับบ่ฮู้ไปพอไปอย่างนะครับแต่ตอนนี้เขาเอาเรื่องของบ้านเขาเช่นเรื่องของเตา เรื่องของน้ำปูเป็นเรื่องอย่างของที่บ้านเขาเนี่ยครับมันเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาได้เกิดประโยชน์จริงๆ
เจ้าอ่าหลังจากที่เขาเห็นกระบวนการของชาวบ้านที่ได้เข้ามาทำกับสื่อทีวีซึ่งเป็นสื่อขนาดใหญ่นะเจ้าก็ถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ของของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ซึ่งถ้าในมุมมองของนักวิชาการเนาะเฮาเฮาได้เฮียนหรือเฮาได้ข่อยหรือว่าอิจฉาต่างประเทศมาเมินละแต่ที่นี่มันเกิดขึ้นในบ้านเฮาที่ที่ได้ยินเสียงเอ่ออ้ายว่าทีวีของเฮาทีวีของเฮาเนี่ยมันถือว่ามันมันเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจเนาะว่ามันได้เกิดขึ้นเฮาละ
มีตรงนี้ขึ้นมาครับอาจารย์ครับเด็กมีความกระตือรือร้นแค่ไหนครับที่จะมาร่วมกับ ทีวีจอเหนือหรือว่าแม้แต่นักข่าวพลเมือง
แล้วออนนี่ถือว่าเอ่อกระตือรือร้นแล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้มาเรียนรู้เพราะเพราะมันบ่ได้ห่างจากสิ่งที่เขาเรียนนะเจ้าแต่ตีตีเขาจะต้องปรับแหมหน่อยก็คือ
ครับ อืม
กระบวนคิดว่าว่า เจ้าบ้านก็ทำได้
ครับ
อันอย่างนี้คือคือเขาอาจจะมีความคิดว่าคือเขาจะไปท้าทายเขาเลยว่าถ้าเจ้าบ้านทำได้ขนาดเนี้ยแล้วหมู่คุณเหรอหมู่คุณเฮียนมาคุณจะทำได้ขนาดไหนคุณออกไปนี่คุณจะออกไปจากถ้ำหรือคุณจะออกไปเพื่อจะตอบสนอง
อือฮึ ครับ
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงของเจ้าบ้าน
ไม่ใช่เพียงแค่ว่าภาคประชาสังคมเท่านั้นของทางทีวีไทยเองก็มีการปรับตัว <laughs> มีการเปลี่ยนแปลงในการทำงานสอดรับตรงนี้ด้วยเหมือนกันตรงนี้เนี่ยต้องขอทางพี่อ้วนวิวัฒน์ชัยได้พูดคุยถึงการทำงานของทางศูนย์ด้วยเลยอะค่ะ
คือครั้งแรกก็ต้องยอมรับนะครับ คือกระบวนการคิดของของเรากับทางสื่อเนี่ยคือตอนแรกก็คือคือคือยังไม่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 ตรงกัน
ไม่เข้าใจกัน
อืม
ไม่ตรงกัน
ตอนแรกก็เอ๊ะจะทำกันยังไงจะคุยกันยังไง ซึ่งของเราในการเราคุยกันหนึ่งสองสาม กระบวนการเราก็จบแต่ของสื่อเราต้องคุยกันมาก
อืม
แต่เมื่อเรามานั่งคุยกันหลายรอบแล้ว คือดูผมว่าง่ายนะ ผมว่าง่ายนะถ้าเกิดการที่มาคุย เหมือนเราคุยกับกลุ่มของเราเนี่ยเขาจะได้แค่หนึ่งสองสามแต่
ครับ
คนกลุ่มนี้เขาจะแตกประเด็นที่เรามองไม่เห็นด้วย ซึ่งตรงนั้นคือได้คือผลประโยชน์ ไม่ใช่เฉพาะเราแต่คนทั่วไปผมว่าได้ได้เยอะอันนี้ครับ